ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เปลี่ยนทรงผมใหม่แน่นะครับ เพราะว่า หน้าหนาวเลยขี้คร้านสาหัวครับ <laughs> นะครับ อ่า หลายคนคอมเมนต์โดยเฉพาะพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ เที่ยวคอมเมนต์เวลาผมมาลงคลิปปั๊บปั๊บปั๊บเพิ่นสิคอมเมนต์ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาไลน้อยเอาไลยาวเนี่ยว่าซั่น อ่ะ ผมจัดให้เนื่องจากผมเห็นเพิ่นติดตามผมมาดนแล้วก็เพิ่น เอ่อ คอมเมนต์อยู่ตลอดว่าอยากได้ลายน้อยอยากได้ทั้งยาวทั้งลำซิ่งอยากได้แคนลำซิ่งแต่ว่าผมต้องบอกว่าบ่สามารถผมนี่บ่สามารถสอนโดยละเอียดได้ สิบ่สามารถบอกแบบทุกเม็ดทุกหน่วยได้เนื่องจากแคนต้องเข้าใจธรรมชาติแคนครับท่านใดสนใจอยากเรียนแคนนี่ต้องเข้าใจธรรมชาติแคนครับ ว่าเครื่องดนตรีแคนหรือเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานนี่ มันเป็นเครื่องดนตรีที่อิมพอไว้คำว่าอิมพอไว้นี่คือเครื่องดนตรีที่ด้นเดาจำสำเนียงหรือจำทำนองแล้วเฮาเดาไปตามคู่ตามลูกนั่น ด้วย ความอิสระของของเฮาแต่ว่าก็มันต้องอยู่ในกรอบนั่นอยู่ในบริบทของ คู่ของลายน้อยหรือว่าลายต่างๆที่ท่านใดสนใจสมมุติว่าอยากฝึกลายใหญ่ ก็ต้องเดาในคู่ของลายใหญ่ถ้าอยากฝึกลายน้อยก็ต้องเดาในคู่ของลายน้อยหรือว่าเฮามักของครูบาอาจารย์ท่านใดเฮาสามารถหยิบยกอ่าในท่อนท่อนนั้นเพราะว่าแคนลายแคนของแต่ละคนนี่สิมีเอกลักษณ์บ่บ่คือกัน ที่เฮาชื่นชอบครูบาอาจารย์นี่เฮามักท่อนใดเฮาเอาหยิบมาใส่เป็นของเฮาได้นะครับเป็นของเฮานี่หมายถึงว่าเฮามาเรียบเรียงเป็นของเฮาใหม่ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ มันเป็นไปบ่ได้ว่าผมสมมุติว่าผมไปฝึกกับคุณอาจารย์สมบัตินี่นะครับคุณครูสมบัติอาจารย์สมบัตินี่ ผมก็บ่สามารถเป่าได้คือเราเป๊ะเลยนะครับผมก็เอาเฉพาะลูกที่ผม เอ่อมักลูกที่ผมอยากอยากได้อยากอยากอยากฝึกอยากเอ่อหัดนะนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องดนตรีที่ด้นเดานะครับเพราะฉะนั้นบ่เว้าหลายนะครับแต่ว่าก็ต้องอยากอธิบาย คันสิสอนเลยพี่น้องก็สิบ่เข้าใจนะครับว่าทิวลี่แพงหลายแคนบ่ทิวลี่บ่อยากสอนบ่นั่นนะมันบ่แม่นนะครับซั่นเขาก็เฮ็ดสอนมาหลายๆแล้วซั่นเขาก็ ซั่นครูบาอาจารย์หลายคนแล้วก็มีผู้เป่าแคนเก่งคือกันเพิ่นก็แฮงอยากถ่ายทอดอืมเพิ่นก็คือบ่ผมก็บ่ทันได้เห็นผู้ใดถ่ายทอดแบบโน้ตรัวๆแบบละเอียดเลยนะครับ ถึงแม้สิเฮ็ดได้ก็เข้าใจเฉพาะผู้เขียนขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วลายน้อย กับยาวมันสิเป็นทางเดียวกันเดี๋ยวผมสิสอน เฉพาะเบสิกเบื้องต้นไปซะก่อน อ่า มันก็บ่แม่นเบื้องต้นดอก <laughs> เอ่อเพราะว่าคนที่สิหัดลายน้อยหรือลายลำซิ่งได้มันต้องมีพื้นฐานมาแล้วรู้จักโน้ตโดเรมีฟามาแล้วแต่ว่าอยากได้ความแคนที่มันไปอ่านะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่หัดใหม่ก็ คันสิหัดลายนี้เลยเป็นหัดบ่ได้ครับต้องต้องไปฝึกตั้งแต่ไล่เบสิกมาซะก่อนคนที่สิหัดนำผมคลิปนี้ได้คือผู้มีพื้นฐานผู้เป่าเป็นได้แน่แล้วนะครับอ่ะโอเค อันดับแรกจับคู่เล ลาซอนฟาเลโดโดสูงนะครับ โดต่ำบ่ได้จับแล้วก็เป่าจาดลงไป เวลาจาดลมให้มันสุดเสาซะก่อนแล้วค่อย คอยถอนขึ้นมา นี่ช่วงที่ถอน ช่วงลมสิเบิด ค่อยปล่อยนิ้วค่อยปล่อยนิ้วขึ้นแล้วก็ยั้งเสียงเลไว้ เลลานะครับลาก็คือลาสูงส่วนมากลายน้อยสิบ่เล่นเป็นคู่ลายใหญ่สิบ่เล่นเป็นคู่แบบ จังซี่มันสิส่วนมากสิเล่นเป็นลูกสูงลูกเดียวๆนะครับ เพราะว่าให้เกิดเป็นเสียงน้อย นี่ บอกเป็นโน้ตเลฟาซอนฟาลาซอนฟาเลซอนเลฟาซอนฟาเล เลฟาซอน เลฟาซอนฟาลาซอนฟาเลฟาซอนฟาลาซอนฟาเลซอนเลฟาซอนฟาเล เลฟาซอนฟาลาซอนฟา เลซอนเลฟา ซอนฟาเล นี่คือหัวใจของลายน้อยเลยนี่คือหัวใจคันแม่นต้นไม้ก็คือหากแก้ว อ่าพวกส่วนพวก อันนี้เป็นรากฝอยเป็นสิ่งที่ มันจะแตกออกจากนี่นะครับถามว่าเป่าซ้ำผมเป่าว่าหันเป่าใส่หมอลำได้บ่ได้นะครับ เลฟาซอนฟาลาซอนฟาเลซอนเลฟาซอนฟาเล โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ ละความหัวความคอเจ้าได้ยินหรือบ่ นี่นะ เป่าซ้ำนี่ก็หากินได้แล้วคันสิซ้ำหากินลำลองหรือลำเรื่องต่อก่อนไล่หน่อยทางหน่อยทางเขียนขอนแก่นหรืออุบลก็เป่าใส่ได้แล้วนะครับ โอ้ย แต่ว่าเฮาบ่ได้เว้าถึงเรื่องลายเป่าใส่ลำเนาะ เฮาเว้าถึงลายที่อยากเดี่ยวอ่าเอาซ้ำนี่ไปซะก่อนนะบาดนี้ก็ฝึก ได้เกินไปแล้วบาดนี้ก็ขึ้น ลาอย่างลาไว้ ลาเหลลาเหลลาเหลลาลามีลามีล่ะ เลลาลาลาเลลาซอนลาเลลาซอนลาเลลาซอนลาฟาลาซอนลาฟาลาซอนลาเลลาไปเรื่อยๆ อ่าเลลาซอนฟาเลลา ขันแม่นลายใหญ่ขันแม่นโน้ตลายใหญ่เฮาสิมาทรานสโพสหรือว่ามูฟคีย์ลงกะ ลามีเรโดลามี โดเรโดลา เรลาโดลาเรลาโดลา อืม เรลาโดเร อืม เร เร ลาโดเร ลาเรโดเรเรลาโดเรลาเรโดเร นี่แหละแล้วก็ดัดลิ้น แซ่ฟ้าสูงไว้ แล้วก็ตบด้วยเลสูง ลีเรซอนซอนก้อย บอกโน้ตบ่ได้แล้วบัด เบิ่งนิ้วเอาบัด อ่า แต่นี่คือนิ้วก้อย แล้วก็ตบด้วยฟ้ากับเลใส่กัน แต่เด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  ฟามีฟามีโด ฟามีโดเร แต่ว่าเป่าเร็วๆฟามีโดเรนี่ควบลมให้มันให้มันเป็นลูกด้นแต่ละแหลนแต่ละแหลน แต่ละแหลนแต่ละแหลนฝาซอลลา โดโซลาแต่ละแหลนแต่ละแหลนโดโซลา ฝาซอลลาซอลลาโดลา เดเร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 เตนะ ฟาซอลลาซอลลาโดลา ฟาซอลลาซอลลาโดลาแต่เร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 แต่เรเรเรเตน ฟาซอลลาซอลฟาโดเร ฟาซอลลาซอลฟาเรซอน ฟาโดเรฟาโดเร ฟาโดเรฟาโดเร ฟาเรโดเรฟาเรฟา แต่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 เราได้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  คันไม่ไรไงก็มีเรโดละแต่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 โดเรซอนเรมีซอนมีอืม อืม บอกไงว่าทีเสียงทีนี่ว่าหันเฮาก็คันไม่ไรไง แต่ว่าเฮาปอไรหน่อย อืมทีเป็นมีมีเป็นทีเลเป็นลาอ่า เลเป็นลาลาเป็นมีเนี่ยมูบมูบเสียงเอานะครับ หัวใจหลักก็สิอยู่ประมาณนี้ลายหน่อย ลายลำซิ่งเอาเป็นคลิปหน้าดีกว่าลำซิ่งนะครับเพราะว่าลายหน่อย กินเวลาไปแล้วประมาณสิบนาทีการเรียนแคนหรือการหัดแคนนี่ บ่จำเป็นต้องไปหัดดนเพราะว่าผมสิสอนดนบ่ได้ นะครับคันพี่น้องเป่าได้ซ้ำผมเป่าว่าหันก็คือ สามารถไปแตก อ่ายอดได้แล้วไปแตกแขนงออกไปอีกได้นะครับอ่า เอามาให้ความรู้มือละเล็กมือละหน่อยติดตามไปแล้วก็เว้าไปเบิ่งไปเรื่อยๆเรียนหัดไปนำผมเรื่อยๆนี่บ่เป็นก็ลองเบิ่งนะครับเพิ่นก็ เป็นหลายคนแล้วนะครับเฒ่าหัดได้บ่ บางคนมาผู้เฒ่าว่าพ่อนี่เฒ่าแล้วเด้พ่อนี่หกสิบเจ็ดสิบโอ้ยอย่าไปปล่อยให้เวลาเจ้าของถิ่มปานนั้นเป็นบ่เป็นก็อย่างน้อยๆเฮาได้หัดเฮาได้จับได้บายนะครับ เป็นยาชูกำลังใจเด้ออีพ่อเด้อนะครับคันหัดแคนเป่าแคนคันเล่นแนวเฮามักนะ นะครับมันกับต่ออายุเฮาได้ไปอีกหาความสุขใส่เจ้าของครับท่านใดบ่มีแคนท่านใดอยากได้แคนนะครับสนใจติดต่อกับผมได้มีแคนเกรด เริ่มต้นราคาเบาๆก็มีราคา อ่า ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอันนี้คือเริ่มต้นนะครับคัน ปานกลางขึ้นมาก็ สามพันห้าร้อย แบบดีมืออาชีพเลยนี่ก็แบบ หกพัน เจ็ดพัน ขึ้นไปแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ราคานะครับแล้วแต่คีย์ท่านใดสนใจอยากเรียนแคนก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ โทรหาผมได้นะครับทิวลี่คนไม่ขาดแคนโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า หรือที่อยากโทรหรืออยากแอดเฟซมากอะทิวลี่คนไม่ขาดแคนครับพี่น้องพิมพ์เข้ามาเลยคือจัง อย่า YouTube ช่อง YouTube ตอนนี้แหละพี่น้องติดตามก็ได้นะครับทาง Facebook ก็คันกดเพิ่มเพื่อนบ่ได้ก็กดติดตามก็ได้ในในใน Facebook นะครับสามารถคอมเมนต์สามารถส่งข้อความหากันได้คือเก่านะครับคันติดตามมันก็สิเห็นความเคลื่อนไหวของผมอยู่แล้วนะครับผมก็อัปเดตลายแคนอัปเดตใหม่ๆอยู่เรื่อยนะครับทางหลายช่องทางนำกันนะครับ เพื่อเผยแพร่พี่น้องฟังพี่น้องหัดนำคลิปผมตอนนี้นี่ก็ถือว่าผมเผยแพร่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานแล้วนะครับถือว่าต่อยอด เพื่อให้มันสืบบ่ให้สูญหายคือคือแคนเนี่ยครับของดีอีสานบ้านเฮานะครับ ผมมันมีคุณค่ามากเลยนะครับสำหรับผมเนี่ยแคนนี่เป็นอวัยวะ ของร่างกายของผมเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ ถือว่ามีมือนี้ได้หรือว่ามีผู้ติดตามมีพี่น้องรับชมรับฟังกำลังแรงใจให้นะครับนี่ก็ย้อนแคนได้ไปหลายๆหม่องหลายบ่อนได้ไปพ้อพี่น้องได้ไปพ้อศิลปินดังๆหลายๆคนได้ไปร่วมงานนำเพิ่นเพิ่นได้ให้เกียรติเพิ่นได้ยกมือไหว้ผมเป็นครูบาอาจารย์นี่ก็ย้อนแคนนี่แหละครับพี่น้องย้อนแคนย้อน ครูบาอาจารย์นะครับยกใส่เก่าเท่าใส่หัวไว้นะครับ <coughs> ท่านใดสนใจอยากได้อยากหัดอยาก ติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรที่ผมบอกนะศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า หรือว่าสิเป็นทาง YouTube เอ้ย Facebook กะทิวลี่คนไม่ขาดแคลนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ